Ksisters LittleChef สวัสดีค่ะคดีแล้วเชฟ
สวัสดีค่ะคิมเบอร์โนเชฟวันนี้ทำคุกกี้ช็อกโกแลตชิพวอลนัทมีเนย
น้ำตาล
น้ำตาลทรายแดง
ไข่เกนลา
แป้งสาลี เบกกิ้งโซดา
เกลือ
ช็อกชิพวอลนัทสับอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์กระดิ่งจิ๊กจิ๊กลงกันเลยค่ะเย้
เย้
จีเนยน้ำตาลไข่ครีมวานิลา ให้เนียน 1 minute ค่ะ ร่อนแป้งสาลีเบกกิ้งโซดาเกลือให้เข้ากันค่ะ ค่อยๆใส่ส่วนผสมแป้งลงไปตีความเร็วจำให้เข้ากันค่ะ
ใส่ช็อกชิพกับวอลนัทผสมให้เข้ากันค่ะ Yummy yummy.
สกู๊ปคุกกี้ วางห่างกัน 2-3 นิ้วค่ะ ตกแต่งด้วยช็อกชิพและวอลนัทสับค่ะ เข้าสู่อบ190 เซลเซียส 10 ถึง 12 minutes ค่ะ
ไปกันค่ะ
Come on, let's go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 . เพราะในถาดอบ10นาทีแล้วพอขยมตะแกรงค่ะ เย้ Yummy. Yummy. Crunchy. Mr. Chocolate.